มีใครเกิดวันนี้ไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ ไม่เคยมาไปฉลองไม่วันนี้ป่ะครับผมลูกหลานไม่มีเลยโอเค ขอมอบเพลงช้าๆสักเพลงนะครับเดี๋ยวจะว่าเรา เล่นเสียงดังเกินไป นี่เหมาะกับอุ๊ย เขาเล่นอะไรกันครับ เหมาะกับบรรยากาศชายทะเลมากนะครับผมพี่สมิธจากวง Groove Rider ครับมือเปียโนของเราครับผม มีใครโดนบังบ้าง โดนบังนะครับ ช่วยแหวกให้พี่เขาดูหน่อยฮะ แล้วหรือว่าแถวหน้าเราย่อลงเราย่อลงใช่ไหมเราย่อลง ผมรู้แล้วถ้าอย่างนี้ไม่ย่อต้องมีเพลง ย่อลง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  สายย่อก็ยังไม่ย่ออะไรนะครับผม เข่าเสื่อม ทำไงดีวะเนี่ย งั้นพี่ยืนดีกว่าไหมง่ายกว่า อ่ะ แก้ปัญหาเองนะ พี่สมิธครับขอเพลงช้าเพลงหนึ่งครับ one two three four โอ้ยขอบคุณครับมีเสียงปรบมือด้วย ว้าว อายุ9 ปีครับเพลงนี้ยังมีคนจำได้อยู่นะครับ ขอเสียงกับเรือยอชต์ ทำไมมันดูโคลงเคลงโคลงเคลง ลองได้เชิญลองครับ ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน เรากับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยัง กเธอ อยากเจอเธอเหลือเกิน เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจและคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจช่วยกันร้องครับผมร้องได้ได้แต่ฝากความ เพื่อวันไหนเธอผ่านมา เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ เธอ เธอ ขอ ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า จึงเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักพี่น้องทุกคนที่รวมตัวกันที่ชายหาด Pattaya ในค่ำคืนวันเสาร์วันศุกร์ดีกว่าวันศุกร์เช่นนี้ ทุกคนมารวมตัวกันมาจากกรุงเทพมาจากปทุมธานีมาจาก Pattaya มาจากเชียงใหม่มาจากตุรกีมาจากที่ใดก็ตามที่ขอบคุณที่เดินทางมาดูสแตมเล่นดนตรีบนเวทีแห่งนี้ อยากจะขอกราบขอบพระคุณทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะมาจากไหนคุณจะกินกุ้งคุณจะกินกั้งคุณจะกินอะไรขอมอบเพลงนี้เอาไว้กราบแถบเท้าชาว Pattaya ในค่ำคืนวันนี้เอาไว้ว่าฉันยังรัก เธอ อุ้ย มีผู้ชายให้ดอกไม้ โอ้ คุณชื่นชอบผมนะครับ แฟนคลับนะครับผม คุณสั่งดอกไม้ได้น่ารักมากนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณที่มางานแต่งของผมนะฮะ โอ้เขาไม่มีเขียนชื่ออะไรเลยเหรอ แอลมอนเหรอแอลมอนให้มา สีม่วงผู้ชายให้ คนนี้เลยเหรอ คุณรักผมมากผมก็รักคุณมาก อะไรนะ หลังเวทีเจอกัน มีทั้งปูมีทั้งกุ้งนะครับต้องขอบคุณผู้จัดอ่ะหนูเอาไป ตกแต่งรถของเรานะ